กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับเผยว่าผู้ที่ติดเชื้อโอมิครอนเพิ่มขึ้น 282 ราย
ครับ
สะสมแล้วเนี่ย 2,062 ราย กาฬสินธุ์เนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศมากที่สุด
นะฮะทางด้านนายแพทย์ศุภกิจศิริลักษณ์นะครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ระบุถึงสถานการณ์การเฝ้าระวังเชื้อโควิด -19 นี่แหละ
ครับ
นะครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยตรวจพบโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยเพิ่ม 282 ราย
ครับ
ยอดสะสมตอนนี้ก็คือ 2,062 รายแล้วนะครับ
ครับ
ในจำนวนที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยหายแล้วนะโดยกรุงเทพมหานครเนี่ยพบโควิดสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยสะสม
อืม
585 ราย
ครับ
นะในจำนวนนี้เองเนี่ยติดเชื้อในประเทศเนี่ย7ราย
ครับ
นะครับกาฬสินธุ์เนี่ยสะสม233รายที่บอกมากสุดนะครับแล้วก็ติดเชื้อในประเทศเนี่ย231รายแล้วก็101เนี่ยสะสม180ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศทั้งหมดนะครับ
ครับ
ภูเก็ตเนี่ยติดเชื้อโควิดโอมิครอนเนี่ยสะสม175ราย
ครับ
ในจำนวนนี้เนี่ยติดเชื้อในประเทศเนี่ย17รายชลบุรีพบติดเชื้อสะสม162รายแล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยติดเชื้อในประเทศเนี่ย70รายแล้วก็สมุทรปราการติดเชื้อสะสม106รายติดเชื้อในประเทศ28รายทั้งนี้เนี่ยโอมิครอนเนี่ยก็กระจายไปแล้ว54จังหวัด
ครับ ครับ
นะครับก็สรุปการระบาดของโอมิครอนเนี่ยจะเริ่มส่งผลให้จำนวนผู้ติดเชื้อในภาพรวมมากขึ้นแต่ยังไม่ส่งผลต่อจำนวนการเสียชีวิต
ครับ อ่า
นะขณะเดียวกันก็การติดเชื้อโควิด -19 นี้เนี่ย วันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้า
ครับ
70% ถึง80% อยู่
อ่า
นะครับโดยเฝ้าระวังก็คือในกลุ่มเสี่ยงกลุ่ม608นะที่มีโอกาสป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตได้ครับ
อืม